ก็ต้องยอมให้ new gen
น้องเมเปิ้ล
ความนี้
เมเปิ้ล
เอามีอะไรล่ะ
ต่อก็ได้ ตะแคงหน่อยยืน45หน่อยพอเดี๋ยวพี่ตกกล้อง
แป้งจี
พี่อยากเกิดบ้าง
อันนี้ชื่อแป้งจี
แต่พี่ไม่ได้เกิด พี่กลัว
เลย ไปแล้วนะ
มาค่ะ
มาค่ะถึง เปิดถึงวันแล้วค่ะ
โอ้ finally ค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะ
finally
ใช่ถึงวันนี้แล้ว
และแล้ววันนี้ก็มา
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะทุกคน
ถึงที่รอคอยค่ะ วันที่ใหม่กับพี่เต๋อ work โปรเจกต์นี้กันมา 2 ปี
อ่า
ค่ะใหม่ทำโปรเจกต์นี้มา
ครับ
2 ปีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น first premiere
ฮะ
press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะ ได้มานั่งดูพร้อมๆกันกับ
ครับ ใช่ครับ
first episode ค่ะซึ่ง
เป็นไงบ้าง
ครับ
วันนี้วันที่ 27 แล้วก็วันที่ on air จริงๆ คือ 1 พฤศจิกาค่ะ
วันที่หนึ่งครับ
ตื่นเต้นกันไหมทุกคน
ใช่ มากมาก
ในอ่ะในถามผู้จัดทั้งคู่ก่อนที่ปลุกปั้น
อืม
โปรเจกต์นี้ขึ้นมา
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาดูอ่ะเป็น feel เหมือนแบบมาดูกันได้แล้วนะ มาดูเถอะอยากให้ทุกคนได้ดูเป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
ครับ ฮะ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคน แล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
พี่เต๋อล่ะคะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมาก แล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมา2คนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดูอะ มันก็แบบมีความ
เหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอ่ะเราเป็น feel แบบพี่คะนี่ลูกหนูเอง
ใช่ แล้วก็ตื่นเต้น นี่น้อง ClaireBell อย่างเงี้ย
ใช่นี่คือ ClaireBell นะคะ
น้องแคร์เบล
ใช่ครับแล้วก็ตื่นเต้นแต่ผมเชื่อว่าClaireBell
ค่ะ
จะทำให้ทุกๆคนแบบเหมือนแบบดีใจแล้วก็มีความสุขครับ
ถึงเวลาลูกๆบ้างอ่ะแม่คุณแม่ใหม่แนะนำลูกๆสิ
น้องคนนี้นะคะ2 ขวบครึ่งนะคะ
ฮะ
คนนี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะ
ใช่ค่ะ
เออแม่เบิล
แล้วก็คนนี้ชื่อน้องแป้งจีนะ
แป้งจี
ฮะ
คะ ก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ
โอ
<laughs> บันเทิง้เลยค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายนักแสดงดู ก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะ
ฮะ
แต่ว่า inner เขามีของ
อืม
ก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะ
อ่ะเมเบิลกับแป้งจีบ้าง
เอาเลยลูก
วันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเมนไมมีเดีย
โอ
ดี้ใจมากๆอุ้ย
ยว่าตอบดีจัง เออ
วันแรกหรือเปล่าเออวันแรกที่หนูตอบเลยเออขอบคุณขอบคุณพี่ค่ะที่ให้
ตายแล้ว
อุ้ยจะร้อง
โอกาส ใช่หนูแบบหนูดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่หนูมี partner แบบน้องน่ารักมาก
เออ
อ่า
มันยากไหมลูก
มัน
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม
ๆมัน ภูมิใจไหม ภูมิใจมากๆค่ะ เรียกว่าสมกับ ถึงมาเหมือนแบบว่า สุดยอดมากๆเลยที่มาถึงณตอนตรงนี้
สมการรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกๆคนมากๆ
อืม
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากใช่ไหมลูก
เอ๊ะ
เฮ้ย
คำถามนี้ดูไม่มี
หมายถึง
ไม่ไม่ไม่
หมายถึง
หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
การบ้านมันหนัก
มันอึดอัดมาก
บทบาทเป็นอุปสรรค
โอ้หนูรู้สึกมีความสุขมากๆ แล้วหนูแบบดีใจมากๆที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะ
เออ
ใช่
อืม
คนหนูแล้วลูก
ค่ะหนูก็
แป้งจี
แป้ง
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนู เพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลย ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะ ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะใช่แบบดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้แบบทุกคนได้ดูใช่ค่ะ
ทุกคนได้เห็น
วันนี้แม่มาดูไหมแม่
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
เออ
แม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่บินมาเลยภูเก็ตทุกคนนะเด็กในค่าย
ใช่ค่ะบินมาเลยค่ะ
ครับเอาลูกชิ้นมาฝากปะ
แม่บินมาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราช
แม่เอาลูกชิ้นภูเก็ต
พี่เตยอยากกิน
อยากกินลูกชิ้นภูเก็ต
อย่างสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้นะวันนี้
ไม่ใช่
ตอนหนู
เอาน้องก่อนลูก
ถามน้อง
เอาลูกก่อนเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าที่ผ่าน
อ๋อ อ๋อนึกว่า
ลูกจะตอบว่าใหม่
มาได้อ่ะก็คือหนู
เอาเหรอ เอาขึ้นใหม่เอง
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านมาได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆ
อะยังไงบ้าง
ครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนค่ะ ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกๆทุกๆคิว
อืม
ทุกๆแบบการฝึกฝนขอบคุณ
อืม
ของหนูก็ จริง ๆ การแสดงมันท้าทายมากๆค่ะ เป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคน แล้วก็เป็นถือว่าเป็น เรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าพี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยเราเลยค่ะ
อืม
แบบว่าในการหมายถึงว่า
มันดีใช่ไหม
ในการถ่ายค่ะ
ครับผม
ในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ
ครับ
เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆ
อุ่นใจ
อืมอย่างเต๋อกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกองที่ต้องทำ
อ๋อชัดเจนเลยครับคือผมจะไปดูแลเรื่อง part production ครับเรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วนคนนี้เขาจะเป็น part ของ artist management ครับจะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากก็จะแบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับ
อ่า
look ต้องแบบเหมือนสอนการแสดง
อืม
พาไปออกงานเลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรเงี้ย
อืม
นอนอย่านอนดึกอะไรเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ
อืม
เหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาว
จริงๆ
จริงค่ะ
เออ
ยังใหม่แบ่งเวลา
เหมือนครอบครัว
เหมือนพ่อเหมือนแม่
เออแบ่งยังไงเพราะว่างานเรางานส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
งานตัวเองก็เยอะ
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม ก็คือใหม่อย่างใหม่เองก็หลังจากจบแม่หยัวค่ะ มันจะมี gap ว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอันเนี้ยค่ะ อันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวกันใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปแหละใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปี
อืม
ซึ่งปีนี้ใหม่ก็จะพอจบแม่หยัวใหม่จะมี gap หนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง ลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ย ClaireBell เสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ
โอ้
แม่ก็จะไปคายตะขาบต่อ
เป็นวัวแล้วนะ
คุณยาย
ดังนั้นก็ใช่จะไปเป็นคุณยายแล้ว ก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะคะต่อให้ถ่ายคุณยายวรนาถก็คงจะต้องมี
เด็ก
ลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามี fan meet มีอะไรอย่างเงี้ยใหม่เองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆได้ดั่งใจเราไหมสองคนเนี้ยผลผลิตของเราได้ดั่งใจไหม
เกินคาด
อ๋อ
ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือ
ลุ้น
เขาเป็นเด็กดี สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่าไม่ต้องพนมมือ
อ๋อค่ะ
ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะ ค่ะ
แต่พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง
พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้างเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราไปในทางที่ดีค่ะแล้วก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีบ้าง
แต่ ใช่แต่ว่าถ้าสมมติ เด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่าเรา
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สอนแหละ แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไปในทางที่เขา มั่นใจเราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทนุถนอมกันไปค่ะ
อืม
อย่างใหม่ฮิวใจน้องยังไงถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมากเราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้องยังไง
ใช่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ part ผู้จัดอ่ะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยใหม่จะเน้นเป็น part ที่แบบเขาเป็นน้องเป็นคนในครอบครัวเราเวลาแต่เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยง่ายเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปแค่โดน จิ้มแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปุ๊บเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่าง ของเด็กทุกคนหมายถึงว่ารู้พื้นเพว่าแต่ละคนเองคนเนี้ย sensitive เรื่องอะไร ถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยายอะไรเงี้ยใช่น้องแป้งเขาก็จะแบบ คนนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่ง
แป้งแป้ง แป้ง sensitive
ใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น acting coach
ใช่
เขาอยากเป็น Acting coach แล้วค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนักแสดง
ค่อย
จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้โห
ๆเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
ตาด้วย
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็ค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าหนูเคารพทั้ง
อ๋อ
อ่ะไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัว
สองท่าน
แบบไหนเออ
ยังไงพี่ใหม่แบบไหน
พี่ใหม่เขาอุ๊ย
เอาจริงเอาจริงว่า
เมาเลยลูกเมาเลยจริงๆ
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
โอ้
อันนั้นรู้อันนั้นรู้
ครับ ครับผม
เออ
อะยังไงพี่เอาพี่ใหม่ก่อน
อ๋อพี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
เอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
พูดอยู่ อ่ะเออ
แต่ถ้าพี่ใหม่พอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้ว
อ๋อ
แปลว่ามันร้ายแรงจริงๆอ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบรอบแรกก่อนถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะ
ยังไงยังไงมันลองเล่า moment นะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันสิ่งที่เราคิด
ตะโกนทำไม
มุมมองที่
อีกรอบ
อะลูก
สอง
หนึ่ง
ตะโกนทำไมนี่โกรธพี่หรือเปล่า
อ๋อหนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม
หนู
แต่ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
อยากรู้เขาจะพูดอะไร
เอออ่ะต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะแบบการทำตัวยังไงให้เหมาะสมแล้วเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ
อ่า
ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อนถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องปรับปรุงจริงๆแล้วนะ
หนักจริง
มันเรื่องใหญ่ละ
มันไม่ได้แบบเล่นๆแล้วนะมันควรทำเลย
คือถ้าแบบพี่ ถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่ปล่อยแล้วไงลูกพี่ทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เล็บกุ๊บ กุ๊บเกิดใหม่ขึ้นทุกวัน
เออ
เพราะว่าดาวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
เออ
เหมือนไม่เข้าอุปมาแต่ว่าจริงๆนะเล็บกรุ๊ปคือเกิดขึ้นจริง
เออ
ใช
เอาเหรอ
ครับ
่
หนูชอบเล็บกู
ทำไมอ่ะ
เขาชอบเล็บกรุ๊ปเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปแล้วไม่ให้กันเล่นแล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจฮิวจิตใจ
เลย
ก็คือใหม่ลิฟ
ใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายง่ายพี่
เล็บไปจากกรุ๊ป
แล้วใครเอาเราเข้าอ่ะ
หนูก็ไปอ้อนให้มันเอาหนูเข้า
พี่ใหม่ออกปุ๊บพี่ใหม่แบบ
จริง
ออกเอง
พาพี่เข้าหน่อย
พี่
เข้าเอง
ขอพาพี่เข้ากลุ่มหน่อย
หนูก็บอกว่าแบบหายโกรธแล้วเนี่ย
โอ้ย
จริงๆตอนแรกเราตกใจมาตอนที่เขาเล็บกรุ๊ปออกไปอ่ะ
ดึงเข้ากลุ่มหน่อย แรกๆหนูก็แบบ
มันชินแล้วมั้ง
อุ้ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบ
ตกใจ
เฮ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเออเอาพี่เข้าหน่อย
เออ
แต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากกรุ๊ปไปกับวันที่กลับเข้ามาบทสนทนาไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลย
เออ
ยังเป็นอันเดิม
เหมือนเดิม
ไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าพูด
ก็คือทุกคนกำลังช็อกน้ำกันอยู่
ใช่ฮะเงียบ
ช็อกน้ำช็อกน้ำค่ะ
เงียบคุกเงียบมาก
แต่ก็ชินแล้วนะชินยังอ่ะอยู่
อ่ะเราเป็นไงบ้างพี่ใหม่ น่ากลัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ของหนู
<laughs> ไม่สามโหด
หนูรู้สึกว่าก็ด้วยความพี่ใหม่ห่วงมากๆค่ะพี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดปุ๊บพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงๆพี่เขาคงจะไม่พูดค่ะก็ ปรับ
อืมพี่
แต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไงแต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเนื่องแต่ใหม่คือแบบใหม่จบอะไรเงี้ยค่ะก็
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ต้องปรับ
จริงๆใหม่ อะไรนะไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าสร้างซีนให้น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้ดั่งใจจริง
คือบางทีอ่ะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ โอ้มันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะมันแบบ บางเรื่องก็ใหญ่
อืม
อ่าฮะ
บางเรื่องก็ใหญ่เป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ ปรับให้เด็กๆเรียนรู้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในวงการอะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเองพอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่าโอ้เดี๋ยวจะทำงานมันจะหนักนะต้องเจออะไรบ้างเคารพผู้ใหญ่นะเจอทุกฝ่ายนะไปกองถ่ายเนี่ย
อืม อืม
ไหว้ทุกคนทำตัว คือแค่แบบสมมติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากองแล้วเหมือนถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะอโพสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าแบบ
ครับ
เห็นว่าน้องหลุดพฤติกรรมไปเด็กอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันคิด
แล้วเขาไม่ทันคิดอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้อันนี้แบบนี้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 อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกเขาเลยคือเราก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรักหมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะ อยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ คืออยากให้โตไปแล้วไปทำงานเป็นตากล้องได้
แต่งด้วย
โอ้ยแต่แบบ
เนี่ยเป็นแบบอยู่กับพี่ๆได้
ที่เขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกที่เขาก็จะให้ไปดูสมมติเราไม่มีคิวเราก็ ไปดูกองว่าใครพี่เขาทำงานยังไง
ใช่ มองให้เขาไปเป็นสวรรค์อย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
อืม
ใช่
พี่เต๋อด้วยความที่เราอยู่ในกองอยากถามว่า moment เคมีของน้องเป็นยังไงบ้าง
น่ารักครับเป็น
มันเกิดขึ้นตอนไหนที่รู้สึกว่า
คือจริงๆคู่เนี้ยเขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากอะคือตั้งแต่ช่วงแรกๆมันมีช่วง moment ที่แบบ เหมือนถ้าเขาไม่จับมือกันไว้มันก็จะไปไม่รอดอะมันถึงขั้นที่บอกว่าผมกับน้องใหม่คุยกันว่าจะเลิกโปรเจกต์
ใช่ อืม
นี่เรื่องจริงคือแบบเหมือนอีกประมาณ
ตอนนั้นถ่ายไพลอตแล้วด้วยอะค่ะเราก็จะเริ่มทำ
อีก2 อาทิตย์จะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรากำลังจะต้องลงเงินจำนวนมหาศาลมากเพื่อสร้างโปรเจกต์เนี้ยแต่ว่าเรายังรู้สึกไม่ได้มั่นใจในเด็กสองคนนี้มากเท่ากับที่เราคิดเหมือนแบบเป้าหมายยังไม่แน่ใจเป้าหมายเขาเป็นเป้าหมายเดียวกับเราหรือเปล่า ก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย ไหวไหมเนี่ยมันแบบมันไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปแบบเป็นแบบที่เราต้องการแบบที่เราคิดแล้วก็ตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่จะไปถึงจุดเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยมานั่งคุยกันนะพอคุยกันแล้วก็ณวันนั้นนะมันมี magic บางอย่างเกิดขึ้นคือพอมองไปเราได้เห็นว่าเออสองคนนี้เขาเป็นทีมเดียวกันจริงๆแล้วเขาก็แบบ เออเขามีความรักและปรารถนาดีต่อกันพอบอกเขาไปว่าเออมีความคิดจะเลิกโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่มีการโทษกันเลยเขาแบบเหมือนแบบไม่ความผิดเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่เขาแบบเหมือนแบบพอเข้าใจสถานการณ์แล้วเหมือนแบบกอดคอร้องไห้กันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มาแล้วหมายถึงว่าเป้าหมายของเขากับเป้าหมายของเราเป็นอันเดียวกันแล้วเขาก็แบบเหมือนเขารักกันแล้วก็เป็นสองคนที่ปรารถนาดีต่อกันนะครับ
อืม อย่างเราสองคนได้รับรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมว่า moment โปรเจกต์ไอ้ moment มันยังไม่ขึ้นเคมีมันยังไม่มาอย่างที่พี่เต๋อพูดเมื่อกี้
ค่ะ
เรารู้ไหมว่ามันยังไม่เกิด
รับรู้ค่ะ
ตอนนั้น
เพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทำงานมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกตรงนี้ แล้วเราก็เหมือนแบบ พยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะ แล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆ เข้าใจพี่ๆด้วยค่ะว่าทำไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น
มันต้องทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าให้มันมีเคมีตามที่เขาต้องการเพราะว่า
ที่เขามั่นใจ
เปิดใจ
ถ้าทำไม่ได้เขาก็จะยุบโปรเจกต์
ค่ะ ก็คือเปิดใจจริงๆแบบที่พี่ใหม่บอก
หนูเรียกมาเปิดใจเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบกันและกันอะไรยังไง
ใช่
เกิดอะไรขึ้นมาบ้างคือตอน
คุยกัน
คุยกันตรงๆไป
ที่
ตรง
เลย
เพิ่มลดตรงไหน
พี่ไม่เห็น ใช่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตรงกันมาตลอด หลังจากนี้เขาก็คือแบบ
ตรงอย่างเดียวเลย
อยู่ดีก็ชอบเหรอ
หลังๆหลังๆ
เขาก็ตรงอย่าง
อยู่ดีก็
ตรงไป
เดียวเลย
ชอบ
คือ
หลังๆตรงมาก
หลังๆตรงมาก
เอ้ยก็ตรงมากคือแบบว่าอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบไม่รู้เคมีที่ออกมามันเป็นเคมีอะไรนะตอนเนี้ย ก็แล้วแต่เลยแล้วกันค่ะมันคือมันก็รู้กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อะอย่างใน ClaireBell ล่ะลูกเราจะได้เจอแบบ มวลไหนของการได้รับรู้ ความสัมพันธ์นี้
โอ้
เรียกว่าร้อนถ้าพูดว่าร้อนแรงได้ไหมคะ
โอ้
หนูพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูต้องไป
เออ
โอ๊ยตอนไปเช็คเทปหนูบอกว่าไหวไหมลูกเมเบิ้ลบอกหนูไม่ติดค่ะ
เออ
จริงหนูพูดอย่างนี้หนูบอกหนูไม่ติดค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอลูกเอา cut scene เนี้ยเอาออกไหมพี่ว่าเอาออกเถอะ
เออ เออ
ครับ
หนูไม่ติดค่ะ
หนูเอาหนูได้หมด
หนูไม่ติด
หนู
เลย
สองคนยก
พร้อมค่ะ
พี่บอลก็แบบเออ
มัน
หนู
หนูอะโอเคหนูได้หมดเลยถามน้องแป้งดีกว่า
เออใช่หนูบอกแป้งติดไหม
แล้วเขาจะแบบแล้วแต่ หนูก็ตามพี่บอลค่ะไม่ติด
เออ
เอ้ย
เพราะว่าบรรยากาศใดๆสมความที่แบบผู้จัดเขาทุ่มเทเนาะ
ใช่มันเป็นงานอาร์ต
สร้าง งานอาร์ตรังสรรค์คุกนู่นนี่นั่นมา
ใช่
ทุ่มสุดตัวเนาะใหม่เลย
สุดตัวค่ะ
สุด
เออ
ใหม่ทุ่มสุดตัวแล้วเราก็เราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่
สุดๆจริง
แบบไม่เคยมีมาก่อนให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ครับ
เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วนของบทคนก็คาดหวังเหมือนกันเพราะเต๋อเป็นคนเขียน
อ๋อครับ
เออ เราต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆมาบ้าง
อะไรนะครับ
ต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆและให้น้องๆเสิร์ฟอะไรให้คนดู
ๆเสิร์ฟ
ก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็เหมือนแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบท girl love มาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
girl love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องของความรักเนาะมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความ ประเด็นต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างสอดแทรกเข้าไปครับแล้วก็ให้ความรักของสองคนเนี่ยเป็นตัวนำไปก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่า ClaireBell เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงคือแคลร์กับเบลก็เลย ก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็ คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้
แปลกตา
feeling ของความเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับ
แต่เข้าไปดูวันนี้ก็จะทรงเหมือนดูหนัง
ใช่ครับมัน
จะเป็นเหมือนหนังค่ะใช่เราถ่ายมาในแบบหนัง
ใช่ครับ
อยากให้ on ลงทุก EP เลยอ่ะ
ใช่ ใช่
แฟนคลับจ๋า
แต่ไม่มีเงิน
รักกันเยอะ
<laughs> แต่ไม่มีเงิน
แฟนคลับจ๋า
ครับ
ๆแฟนคลับจ๋า support กันเยอะๆ เราจะได้มาดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่
เออ
อ่าโอเค
อ่ะให้น้องๆ
ค่ะ
ผล
ฝาก
ฝากถึง
งานของคุณแม่กับ
เลยค่ะฝาก
ค่ะฝากด้วยนะคะ ClaireBell คลั่งรักนักโทษค่ะ มาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะ ในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะ ไม่มีความหวัง
ว้าว
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามนะคะ ClaireBellคลั่งรักนักโทษนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา3ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ค่ะ แล้วก็ YouTube My Media Production และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะที่แอป oneD ค่ะ
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะลูก
ค่ะ
เรียกว่าจะพีคทุก EP แน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
insert ค่ะ insert ก็คือต้องดูให้ครบทุกกล้องที่พี่เขา
รูปหลังนะ รูปหลังนะ
ได้
อยากให้ได้ทุกกล้องนี่ให้หมดลูก
โอ้โห
โอ้เอาสแกนไปทีละภาคไป
นะ
เออสแกนสแกนทุกกล้อง
แม่อยู่ไหนเนี่ย
อ่ะเริ่มต้นจากมือถือนี้ก่อนเลยนะครับผม
ค่ะแม่นะ
มือถือนี้นะรูปนะพี่เต๋อครับผมขออนุญาตครับ1
แม่กับป้า
2 3ครับ1 2 3ขอบคุณครับ
เนี่ยใครเรียกเราก็มอง
ขอโทษลูก
มีแล้วหนึ่ง
อ่ะย่อๆลง
เอาไม่เสร็จ